รีวิวท่อปลาวาฬนะครับ ลูกห้าหกวาล์วเดิม เป็นผ่าเปิดนุ่ม คอไล่ครับ ที่ร้านช่างอาร์ทท่อซิ่ง พร้อมดาม ใครสนใจติดต่อได้ครับผม คอไล่อย่างนี้ ไม่ต้องผ่าปลายก็ได้ครับ มาเปลี่ยนคออย่างเดียว ที่ร้านก็รับครับ ดูท้าย ท้ายออกสามสองนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียง เสียงเดินเบาเงียบๆเลย เหมือนท่อเดิมเลย เหมือนท่อเดิมเลย ชาร์จดีกว่าเรา เหมือนท่อเดิมเลยครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอเคครับผม ใครสนใจทักแชทสอบถามได้ครับผม หรือจะส่งมาทำก็ได้ครับ